การใช้หลักการของความหายากภาษาอังกฤษเรียกว่า scarcity principle นะถ้าเป็นของอะไรก็ตามนะครับที่มีดาดดื่นเหมือนใบไม้บนท้องถนนเอามาแจกให้คุณฟรีๆคุณอยากได้ไหมโอ้ไม่อยากได้หรอกเนี่ยที่บ้านก็มีเยอะแยะสมมุติว่าเป็นขวดน้ำเปล่าอะไรเงี้ยที่ใครๆก็หาได้ฟรีๆเราก็รู้สึกว่ามันไม่มีค่าของหาง่ายมีค่าไหมไม่มีค่าคุณทำตัวเป็นของหาง่ายอย่างเช่นไปที่ไหนก็เจอคุณไปที่ไหนก็เจอ message คุณไปที่ไหนคุณก็โทรมาอันนี้เป็นของหาง่ายมากเลยไม่หาก็จะมาเพราะนั้นผู้ชายจะรู้สึกว่าเราเป็นไงไม่มีค่าความหายากมันคือการที่เรารู้จักทำให้สมองเขาเห็นคุณค่าของเราสมองมันจะให้คุณค่ากับสิ่งที่หายากมากกว่าสิ่งที่หาง่ายนี่คืออัตโนมัติของสมองนะเช่นสินค้านี้มี3ชิ้นในโลกอยากได้ไหมการทำตัวเป็นของหายากเนี่ยมันมีคุณค่ามากการแบบผ่านขั้นตอนการยากๆอย่างเงี้ยเขาจะเห็นคุณค่ายอมทำทุกอย่างกินอะไรก็ง่ายง่ายไปไหมง่ายไปไหมถ้าง่ายไปเนี่ยเขารักคุณง่ายๆคุณตกหลุมรักเขาง่ายๆหนึ่งไม่ challenge ไม่ท้าทายเลยเขาก็ไปจากคุณได้ง่ายๆเพราะเขารู้สึกว่าเอ้ยไม่เป็นไรเว้ยอันนี้สินค้านี้ลงทุนนิดเดียวเองเลี้ยงข้าวมื้อเดียวมันก็มาแล้วเพราะนั้นเราต้องเป็นอะไรที่มันหายากขึ้นมาอีกนิดเป็น rare item นะครับเป็นอะไรที่มันหายากขึ้นด้วยการทำอะไรบ้างสมมติว่าวันนี้เขาเริ่มนอกใจเขาเริ่มหมางเมินให้คุณเริ่มหันมาโฟกัสชีวิตตัวคุณเองหลายคนทำไม่ได้นะครับพอโค้ชบอกว่าโฟกัสชีวิตตัวเองมันทำยากจังเลยนะและสิ่งที่ทำง่ายคืออะไรไปส่องว่ามือที่สามมันทำอะไรไปดูเฟซมันไปดู mutual friend ของมันนะครับไปดูว่าคุณพ่อคุณแม่มันเป็นใครมันอยู่ที่ไหนไปซักประวัติมันรู้กรุ๊ปเลือดมันรู้แม่งทุกอย่างเลยแล้วคุณมีความสุขขึ้นไหมแล้วคุณดึงเขากลับมาได้ไหมไม่ได้แต่ก็อยากทำนะโค้ชบอกให้ไปทางนี้คุณก็จะไปทางนี้เพราะนั้นผลลัพธ์ไม่ได้แน่นอนเพราะนั้นคุณต้องเปลี่ยนตรงนี้ก่อนให้ตัวเองโฟกัสตัวเองก่อนนะคุณจะเป็นของหายากโดยที่คุณโฟกัสคนอื่นได้ไหมไม่ได้คุณต้องโฟกัสตัวเองก่อนโฟกัสตัวเองนะครับด้วยการให้เวลากับตัวเองมีเวลาส่วนตัวมากขึ้นเขาโทรมาคุณไม่ต้องเอาเวลาคุณไปเซิร์ฟเขาตลอดอาจจะดูเหมือนการเล่นตัวนะครับแต่ว่ามันเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้ตัวคุณเอง
เหมือนกับว่าช่วงแรกๆที่เขาจีบเราอ่ะ เราต้องทำให้เขารู้สึกได้แบบนั้นว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราก็ไม่ได้มีเวลาให้เขาเยอะ
คือความง่ายบางเรื่องมันทำให้ผู้ชายสบายใจเขาเรียกว่า easy going
แต่ไม่ใช่เรื่องเยอะใช่ไหมไม่ใช่เรื่องเยอะ
การเป็นของหายากไม่ได้แปลว่าเป็นคนเรื่องเยอะนะครับอย่างเช่นไปกินข้าวกับเขาเฮ้ยเมนูเนี่ยใช้กระดาษเคลือบแบบนี้ไม่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเราไปกินร้านอื่นกันเถอะที่รักอะไรอย่างเงี้ยคือแบบจุกจิกจุกจิกอย่างนี้มันก็ไม่โอเค
เออ แล้วก็ไม่ใช่แบบติตลอดนะไม่ใช่ติไม่ใช่วิพากษ์วิจารณ์ตลอดไม่ใช่นะคนละประเด็น
ใช่ใช่ใช่ อันนี้ก็คือสร้างความเครียดนะครับการเป็นของหายากคือโฟกัสที่ตัวเองแล้วคุณเป็นคนที่เลือกสรรสิ่งที่ดีเข้าหาตัวเอง
อ่า
การที่คุณสกรีนเนี่ยให้เวลาเขาไม่ให้เวลาเขาแปลว่าคุณอะไรคุณรู้ว่าอะไรดีกับคุณในช่วงเวลานั้นๆคุณเอาวิธีนี้ไปใช้นะคือคุณให้เวลากับตัวเองบ้างเลิกโทรไปง้อเขาถ้าเขาตั้งใจจะ disconnect คุณนะคุณก็ ทำ no contact ก็ได้นะครับซึ่งวิธีการมันจะมีอยู่ใน
คือสั่งสมองให้เขารักเรา
สั่งสมองให้เขารักเราต้องใช้ no contact ให้เป็นนะครับว่าผู้ชายแต่ละแบบนี้เราจะใช้ระยะเวลาเท่าไหร่และเราจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรหลายเคสทำ no contact ไปสักพักนึงเราสมองเราจะเริ่มคิดนะครับเพราะว่าเรามีความเคยชินที่เราเจอเขาบ่อยๆใช่ไหมเราก็จะหา เรื่องคิดสมองมันจะ tricky เรานะครับเช่นเฮ้ยเดี๋ยวต้องไปเจอกันเฮ้ยเขาต้องใช้ใบนี้ว่ะเขาต้องมีของเนี่ยเขาลืมของเอาไว้อ่ะคือเหมือนเราจะหาเรื่องไปเจอเขาเนอะวะคือถ้าทำ no contact อ่ะมันต้องมีวินัยจริงๆถ้าเราทำให้ถูกต้องเนี่ยเวลาเราไปเจอเขาอีกเราก็จะหวั่นไหวโหยหานะบางทีมาเจอกันเสร็จก็ไปมีเรื่องบนเตียงกันอีกเขาก็กลับเข้ามาแบบงงๆเราก็รู้สึกดีแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวก็ทะเลาะกันอีกอันนี้ไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องอย่าง Love Addict จาก 25,999 เนี่ยเหลือ 3,800 สนใจทักมาได้เลย